สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้ององศาก็จะพาทุกคนไปกินของอร่อยๆกันนะคะ วันนี้จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ที่ครบเครื่องมากๆเลยนะคะ มีทั้งน่องไก่ข้อไก่เนื้อไก่มะระลูกชิ้นเลือด มีเครื่องเยอะมากเลยค่ะ และที่สำคัญอร่อยด้วยนะคะ น้ององศาของเรากินไป4ชามเลยค่ะ นี่นะคะ เส้นที่น้ององศากินก็คือเส้นบะหมี่นะคะ ดูสิคะ น้ององศากินอะตุ้ยอะตุ้ยค่ะ เติมทั้งหมด3รอบเนาะ รวมกับรอบแรกก็เป็น4ชามค่ะ อร่อยมากๆ เดี๋ยวแม่โอจะพาไปดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศรอบร้านค่ะ ก็เป็นบรรยากาศร่มรื่นนะคะ เรามากันตอนเช้าค่ะ ที่นั่งก็ยังเยอะอยู่นะคะ ยังมีคนมาไม่เยอะเท่าไหร่ก็เลือกที่นั่งได้สบายเลยค่ะ เราก็กินกันตรงนี้เลยนะคะ เลือกโต๊ะนี้ได้สบายเลยค่ะ รอบๆร้านก็บรรยากาศดีมากค่ะ มีบึงน้ำ มีต้นไม้ ร่มรื่นสวยงามค่ะ คือที่ร้านนะคะ เขาจะตกแต่งสไตล์แคมปิ้งค่ะ บรรยากาศก็ได้ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ ตอนเช้าเขาจะขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ พอตอนเย็นเขาก็เปิดเป็นร้านอาหารค่ะ มีดนตรีสดด้วยนะคะ และร้านนี้นะคะ เขาก็อยู่ในซอยหมู่บ้านของน้ององศาเองค่ะ สบายเลยค่ะ ต้องมาอีกนะคะ แบบนี้ค่ะใช่ค่ะ แม่โอจะพาดูบรรยากาศรอบๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบึงน้ำค่ะ มีลมพัดเอ่ยๆเย็นสบายดีนะคะ ที่นั่งร้านก็มีทั้ง indoor outdoor นะคะ มีทั้งในเต็นท์นอกเต็นท์เลยว่าได้ง่าย แล้วก็มีใต้ต้นไม้นะคะ นั่งร่มรื่น ตรงเต็นท์สีขาวตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็นซุ้มก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก็คือถ้านั่งด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นสไตล์แคมปิ้งค่ะ มีไฟชี้กลางไว้ให้นะคะ แล้วโต๊ะนั่งก็อยู่รอบๆเลยค่ะ อยู่ใต้ต้นไม้เย็นๆแบบนี้นะคะ ที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำค่ะ นี่นะคะ ตกแต่งสไตล์แคมปิ้งแบบนี้ค่ะ ต้นไม้เยอะร่มรื่นดีค่ะ ตอนเย็นบรรยากาศก็จะดีอีกแบบนึงนะคะ เพราะเขาจะเปิดไฟด้วยค่ะ แต่วันนี้เรามาแต่เช้าเลยค่ะ เรามาถึงร้านนี้ประมาณ 8:30 นะคะ นี่ทางเข้าร้านก็ประมาณนี้เลยค่ะ แต่วันนี้แดดดีนะคะ แม่โอก็เลยชวนน้ององศาไปนั่งข้างบนค่ะ ที่เรานั่งจะอยู่ข้างบนตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีพัดลมเปิดไว้ให้ค่ะ นี่เรานั่งกันตรงนี้ค่ะ แล้วไฮไลท์เด็ดของร้านนี้นะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านนี้ค่ะ เขาเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ค่ะ เครื่องแน่นมากๆเลย จะเป็นเนื้อไก่ข้อไก่น่องไก่ปีกไก่
นี่มันอะไรสาวางเบาๆนะ
ลูกชิ้นไก่ มะระก็มีให้ค่ะ แม่โอชอบกินมากๆเลยนะคะ มะระตุ๋นเปื่อยๆหอมๆเลยค่ะ เป็นบุฟเฟ่ก๋วยเตี๋ยวไก่ราคา 69 บาทต่อคนนะคะ โอ้น่าสนใจไหมคะทุกคน ใครสนใจก็ตามมาได้เลยนะคะ บุฟเฟ่ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระราคา 69 บาทต่อหัวนะคะ เวลามาทานนะคะ
เราจะไปเติมรอบสามนะครับเอาตะเกียบมาให้แม่ก่อนจะได้ไม่หกลูก
ก็บอกทางร้านนะคะว่าจะรับเป็นเส้นอะไรค่ะ
ตะเกียบกับช้อนฝักมาก
เขาก็จะลวกเส้นให้ค่ะ
ค่อยๆเดินนะลูกนะ
แล้วก็ราดน้ำซุปมาให้นะคะ
อืม
ทีนี้ค่ะ เครื่องนะคะที่เป็นเนื้อไก่เลือดไก่หรือว่าน่องไก่เราตักเองได้เลยค่ะ ชอบอันไหนก็ตักอันนั้นนะคะ บริการตัวเองค่ะ เลือกเองได้เลยนะคะ คุ้มค่ามากๆเลยค่ะน้ององศาของเราก็เติมเส้นบะหมี่ไป3ครั้งค่ะ อร่อยจุใจเลยค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มาลาที่เรามานะคะเขาชื่อริมสวนแคมปิ้งค่ะ
น้ององศาก็กินก๋วยเตี๋ยวไก่เสร็จแล้วนะคะเป็นไง <laughs> ตกลงน้ององศาชอบร้านนี้นะคะเดี๋ยวจะพาพ่อเลมาค่ะ
อยู่ในซอยมหาชัยนะคะ บางนากิโล 8ค่ะเพื่อนคนไหนสนใจนะคะ
สำหรับวันนี้นะ น้ององศา bye bye ก่อนเนาะเดี๋ยวจะไปตัดผมกันต่อ bye bye คร
ก็ตามน้อง องศามาได้เลยัค่ะ
บสวัสดีครับด้วยลูก
เข้ามาในซอยมหาชัยนะคะ พอเจอบิ๊กซีน้อยก็เลี้ยวซ้ายค่ะ
อืม
แล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีเมื่อเห็นป้ายนี้ค่ะ เข้ามาในซอยประมาณ200 เมตรก็ถึงแล้วค่ะ